สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 6 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 นะครับ คลิปนี้ปุ้ยยังอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆ ไปชมงานแข่งเรือครับ ไปชมบรรยากาศว่ามันจะคึกคักขนาดไหนครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ปุ้ยได้มาชมงานแข่งเรือของทางวัดไร่ขิงครับ เดี๋ยวเราอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมงานแข่งเรือของวัดไร่ขิงครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะครับ มาตามมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ
ดูที่ว่าจะมีอะไรโผล่หลอกกันเลยครับ หรือไม่ สาม กับ นกกระดอง ครับ สามพันอยู่เลยนะครับ
มาแล้วครับ
เพราะว่าเป็นเรือพระ เจอกันในนามของอบตบางเตย ใส่เสื้อ สีเหลือง เขียวใบเตย เขียวเหลือง สีเหลือง
เ
เที่ยวนี้นะครับเที่ยวชนะไหมกรรมการมาชนะไหมเที่ยวนี้จะชนะได้รับได้รับได้ จะรับได้หรือไม่ได้รับได้ไม่ได้เอาไว้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคู่นี้น่าติดตามด้วยเพราะว่าเทศบาลเมืองไร่ขิงไม่ธรรมดาครับได้เห็นแสงแสงแสงออกมาเป็นการด้วยเทศบาลเทศบาลบางเอได้เสียงมาเบียดขึ้นมาไล่เองกันแซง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 กันหรือไม่ทัน พี่น้องวัดไร่ขิงความอย่างนี้เทศบาลเมืองไร่ขิงไม่ธรรมดาแต่เที่ยวนี้อยู่เรื่องน้ำแดงอยู่เรื่องน้ำแดงไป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 
นี่เรือยาวออกมาแล้ว เรือใหญ่ ใช่ อันนี้เรือยาว เขาจะแข่งกันวันที่5-6ตุลานะครับ เรือยาวออกมาแล้ว วันนี้
เหลือน้อยท่านจา ขอเวลาผู้ละ1 นาที60 วันปีพา
อันนี้เป็นเรือไว้ฉุกเฉินนะครับเรือฉุกเฉิน นี่เป็นบรรยากาศนะครับเพื่อน เขาแข่ง2วันวันที่5กับ6ตุลาครับ
ร้องไปร้องมาท่านผู้ดู เรือเข้าเทียบภู ฟังเสียงปี ท่านเราเรือคู่ กลับสายน้ำที่นะครับ เราเดินทางมาเที่ยวที่ 13ตามเวลาการแข่งขันเป็นการกลับสายน้ำระหว่างเที่ยวเดียวนี้
มาแล้วครับเรือยาวครับ
อินเทอร์เน็ตจะมาถ่ายอยู่หน้าวัดตัวเองเขาเรียกว่าถูกถล่ม
เสียงคนพากย์มันมากครับ
ไม่ได้ครับยิงแล้วก็วอนครสวรรค์เจอเจ้ากินยากินถ้านั้นเข้าไป
เสียงคนพากย์มันมากครับเพื่อนๆ
พูดกันถูกขนาดถูกขนาดของอินนันทวาเที่ยวนี้ไปไม่ได้เลยไปไม่ได้ลอยมาสายน้ำไม่มีหนาทุกวันก็อย่างเดียว แบบนี้ถือว่าโชว์เต็มต่อหน้าหลวงพ่อต่อหน้าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อกำลังสมเรืออยู่ในขณะนี้เอาละครับเอาละครับหลวงพ่อครับบอกว่าจะถึงไหนสีจะมีไหมหลวงพ่อผมจะต่อ
โอ้ ขาดเลย
ในนามของลูกชายด้วยนะครับสิทธิ์วัดไร่ขิงเข้า เสีย ชัย และผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ยกของแรกร่องน้ำน้ำเงินครับอินทนัทวัดไร่ขิงอินทนัทวัดไร่ขิงครับเป็นเรือชนะไปในเที่ยวนี้ สรุปว่า เรืออินทนัทก็จะขึ้นไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเลย แถวเลยพอเห็นทีมภาคครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงตะกิดเลยปั๊บรวมย่างไปตรงมนุษย์รูมันแทงเลย เวลานิดนึง น้ำไหลจากเราขึ้นไป ครับ ก็ไอ้คู่นี้ จับตาดูให้ดีครับเพราะว่าเที่ยวแรกมันชนะกันนิดเดียว เที่ยวนี้เป็นการพายกัดสายน้ำครับระหว่างเทพ สิงหนครนั้นจะกลับมาอยู่ในร่องน้ำแดง เจอกับสิงห์สยามอินทรีทองร่องน้ำน้ำเงิน เอาละครับกำลังจะไหลเข้าทุ่น เที่ยวนี้ถ้า สิงห์สยามอินทรีทอง ชนะได้
เขากำลังตั้งลำกันอยู่นะครับเพื่อนๆ
ต่อไปในรอบแปดลำประเภทต่อ
มาเที่ยวได้นะครับงานยังมีอีกหลายวันครับ
ก็จะลงไปเล่นประเภทต่อ
ส่วนแข่งเรือวันนี้ก็จะเป็นรอบชิงแล้วครับวันนี้วันสุดท้ายครับ
ระหว่างทางน้ำสามครับเพื่อหาผู้เข้าไปเล่นในรอบต่อไป แต่รับรองว่าไอ้หนุ่มไฮโซจากเมืองหลวง ผมไม่ยอมง่ายๆครับเทพสิงหนคร ฉายาก็คือไอ้หนุ่มไฮโซจากเขตจอมทองกรุงเทพไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอนครับ มีระดับฝีพายครบ วันนี้
เขากำลังจะปล่อยตัวนะครับเพื่อนๆ
ในนามของสิงห์นะครับสิงห์สยามอินทรีทองอินทรีทองนี่จากอำเภอโกพระ หรือว่าวัดยางตาลอำเภอโกพระนครสวรรค์ ที่เขาบอกว่าสวนสวยเมืองงามสมญานามว่าเมืองลุงเชย
ฝั่งลานจอดรถฝั่งนี้รถก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ
พระขวัญใจไม่เบื่อแถวของพระแถวยาง ก็จะทำให้ควรกันเป็นเรื่อง
เขากำลังจะปล่อยตัวแล้วนะครับ
ผลผลิตทางการเกษตร นำมาโดย ปอปุ๋ยหรือชื่อนามนามพบพงศักดิ์สิริทองอนันต์ ปลัดปุ๋ยปลัดกรรมการบริหาร บอกระยะไปไหน
มาแล้วครับ
เรือ ในสายตาเอาแล้วก็พี่น้องครับก็ถือว่าสบายสบายครับไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนละกำลังถือว่าสิงห์สยามอินทรีทองก็หิว เรือกาบาราครับกรุงเทพมหานครและนครสิงห์เข้า เซ ชัย ผลการตัดสินคณะกรรมการ ตัดสินให้สิงห์สยามอินทรีทองเข้ามาเงินสิงห์สยามอินทรีทองเข้ามาเงินเป็นชัยชนะครับเมื่อเรามาดูคู่ที่15เป็นการพายกับไทยนะ เรือ30ที่พายในเที่ยวที่2ลงน้ำแดงเท ไอ้พยัคฆ์ร้ายแห่งลุ่มน้ำยมครับสิงห์ลำนังไอ้นั่นสิงห์ลำนังไอ้มาบ้าพยัคฆ์ร้ายแห่งลุ่มน้ำยมจังหวัดพิจิตรก็ได้เป็นคนนั้นคุณครับ ตอนนี้พายอยู่ในร่องน้ำแดงจากเมืองประมงโดยโรงงานการเกษตรเขตวัฒนธรรมที่เหลือที่พายนั้นจะมีเที่ยว3และเที่ยวไม่หนอใช่ร่องน้ำแดงครับในการกลับไทยน้ำเพชร ยาลาอยู่ร่องน้ำแดง
เจอกับหนุ่มเมืองกาญคนสวยเมืองเพชรจะกลับมาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน
ถ้าจะมีก็เป็นคู่นี้ไอ้คู่
ราชทานก็จะมีชนะ สิงห์สยามอินทรีทอง สิงห์ลำนางหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อและก็หนุ่มเมืองกาญคนสวยเมืองเพชรครับส่วนจะลงไปภายในประเภท